วัว
ลายสวยๆเลยอุ้ยรู้ถึงลายบนไหม
ปุ้ย
กลมๆสวยๆเลยตามมาเลย
เสียงแปดบาทนี่มันจะดังแน่ๆเหรอ
ร้านนี้จะดังแน่ๆ มานี่
ชูบหายไปในพริบตา
ว้าว นี่แต่ว่าเคย ใช่เลยเทียมยังไม่คม ต้องเธอเทียมผมลองเล่นะ โอ้โหย
นั่น
นี่ตอนต่อไปเลย ครับเดียวเดียวแทงป้าแป๊บเดียว อ๋อ เดียวแป๊บเดียว แปดบาท
ทึม
นี่
เสียงแปดบาทก็จะแน่นๆ
นี่ดูดูหน้านี้นี่ ต่างยับใหญ่ว่าเที่ยงนะ
<laughs> นี่ นี
สองเท
่ ถึงถึง ถึงถ้าต้องไล่ทีต้องคิดดู <laughs> ชวบ ฟังเสียงสถานอีกทีหนึ่ง แดงๆดีเลยชวบ ชวบ
เสียมคมๆลองรับเสียมผมไปลองเลย